พี่เจอ๋อเป็นคนที่นิสัยยังไงอ๋อ ในเกมเขาก็จะเป็น ติดขี้งอนหน่อยวะพี่รู้สึกว่าเขาจะขี้งอนบ่อยไปหน่อย เออแบบ บางทียังไม่งยังไม่รู้เรื่องเลยเลยงอนไปก่อนแล้วเลยเงี้ย มันก็ตามงอยากด้วยไง
อยู่ดีๆก็โดนใส่ร้าย
โดนใส่ร้ายแล้วจะโดนใส่ร้ายก่อนหรือเปล่า
หาว่ามาเสียม
เจเจใส่ร้ายก่อนหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่ร้าย
บอกว่าเราคุยกับใครชื่อวิงวิงอะไรน่ะ
เนยแค่อยากรู้เฉยๆว่าคนชื่อวิวิคือใคร
ก็มันไม่มี ยังไม่เคยเจอใครชื่อวิงวิงเลย
ก็ไม่มีก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย
ได้นะงอนกลับมั่งได้ไหมเนี่ย ก็ตั้งใจทำงานให้อยู่นะพยายามซื้อนู่นซื้อนี่ให้เนี่ย มันก็เหนื่อยเหมือนกันมันใช่มันก็ไม่เหนื่อยหรอก
ก็แค่ถามเฉยๆไงถ้าไม่รู้จักไม่มีก็บอกไม่มีก็แค่นั้นเอง
ก็บอกไปแล้วตั้งหลายรอบนี่
ไม่เห็นจะต้องมาโวยวายเลย กระเป๋าอะไร
กระเป๋าอะไรคือ
กระเป๋าอะไร
เดี๋ยวค่อยส่งเงินอะ
น่าจะส่งเลย
เดี๋ยวค่อยส่งเดี๋ยวค่อยส่ง
จะส่งเลย
เดี๋ยวค่อยส่ง
จะส่งเลย
เดี๋ยวค่อยส่ง
จะส่ง
เดี๋ยวค่อยส่ง
จะส่ง
เดี๋ยวค่อยส่ง
จะส่งตอนนี้
ทำไมอะ
กระเป๋าอะไร
เราจะร้องไห้ทำไมอะอ่ะ ยาวเลยเขาวเนี้ย